มูลนิธิต้นบุญวิสาขา โดยดร.ต้นบุญวิสาขา ประธานมูลนิธิต้นบุญวิสาขา และหนังสือพิมพ์ Daily Mirror จัดงานประกาศเกียรติคุณประจำปี 2565 รวมพลังคนดีแห่งแผ่นดิน เทิดพระเกียรติสมเด็จพระพันปีหลวง แม่ของแผ่นดิน โดยจัดงานขึ้นที่ศูนย์ประชุม TOT แจ้งวัฒนะ ซึ่งมีพลตำรวจเอกดร.วิรชัยทรงเมตตา เป็นประธานมอบรางวัล บรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้า ผู้ที่ได้รับรางวัล ทั้งผู้บริหาร นักธุรกิจ ศิลปิน ดารา และผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินและสังคมหลายร้อยคน ในหลากหลายสาขา มาร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่น ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มค่ะ
ค่ะวันนี้คุณแม่มารับรางวัลอะไรคะ
สตรีดีเด่นด้านศาสนาค่ะลูก ก็ได้รับมาหลายรางวัลแล้วค่ะ เช่น แม่พระในดวงใจ แม่ดีเด่น แล้วก็ได้หลายหลายอย่างอะนะ แล้วก็คุณแม่ทำเกี่ยวกับศาสนาเยอะค่ะ ชอบทำบุญ แม่ก็คิดว่าชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย ควรไปทางนี้ค่ะ ไปในทางที่เราชอบนะมันชอบมานานแล้วนะค่ะ
รู้สึกยังไงคะที่ได้รับรางวัลนะคะ
ก็ดีใจและปลื้มค่ะ แล้วก็มีลูกๆมารับด้วยหลายคนค่ะ